พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นเทิงเขาป่าเห็ดเนาะจ้ะ แต่ว่าไปหาหน่อไม้ หน่อไม้ฮวกอยู่เขาทางล่าง มื้อนี้พักเห็ดไว้ก่อนเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนไปเอาก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งหรอกจ้ะ นี่ตอนนี้เราก็เอาลงมาฮอดบ้านแล้ว เตรียมสิต้ม ไปพี่น้อง สองคนเฮา
เป็นแต่งาม
สอง สี่ หก แปด แปดยำ แปดยำก็บ่เต็มบ่ยับท่อเพิ่นดอก
หาบ่ไหวพี่น้อง
หาบ่ไหว <laughs> ส่ำนี้ก็ โอ้ ปานว่าสิตาย ตับสิออก อิหยังมาหนักคักหนักแน่ ปานว่าบ่เคยหาบเคยหามมาโลดพี่น้องเอ้ย ยายวาดแสดงว่าเฒ่าไปหน้าเด้เนาะ แล้วบ่ได้หนุ่มไปหน้าตัวนี่คนนี่แหม ปานสิเก่งบืนหน้าบ่แม่นน่ะ โอ้ สู้เด็กน้อยบ่ได้เนาะ หม้อหนึ่งแล้วเด้อ บ่ได้เบิ่งตอนคีบเอาส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮานี่ก็ค่อนข้างไปเหลืองพุ้นละจ้ะ กาบเหลืองพุ้นละ
เหลืองเลยล่ะ
คีบออก <laughs> พุ้นละ
ปอกแล้วก็เหลืองสิล่ะเนี่ย
เอาประมาณนี้ล่ะเนาะจ้ะ นี่ก็สิได้ปอก ต้มอีก อีกหลายหม้ออยู่
หกหม้อพุ้นละ
อันนี้ก็สิเอาออกหม้อ อีกหม้อที่สองเนาะ อีกหม้อที่สอง ยังบ่ทันได้ตัดถังใหญ่ใส่ คือเพิ่นยังใส่กะละมังอยู่ ต้มหลายๆ คนนี่อาจสิได้ใส่ถังใหญ่พุ้นล่ะพี่น้อง บ่พอต้ม อันนี้ฟ้าว
มื้ออื่นบ่าวเกตไป
<laughs> มื้ออื่น
มื้ออื่นหลายเลยแหละ
เนาะ เหงื่อย่อยปกๆ แล้วผู้คีบเล่นกับไฟ หนักแล้วบ่แล้ว <laughs> คีบออกจากหนักอีก ฮ้อนอีกพี่น้อง เงินจากการหาอยู่หากิน กว่าสิได้เงินเนาะพี่น้องเอ้ย ความลำบาก เพื่อปากเพื่อท้อง คือว่าหั่นล่ะ ลงอีกหม้อหนึ่งก่อน มานี่หม้อที่สามพี่น้อง โอ้ เป็นตาฟดดีอยู่ดอก ตาฮ้อนดีอยู่ ใส่อีกบ่เฒ่า
ใส่อยู่
ทั้งฮ้อนทั้งคายทั้งแสบตาเด้อ บัดนี้งาน แต่เป็นรายได้ดีพี่น้อง ก็สิมีอยู่บ่หลายเดือนเนาะ
แม่น
ก็สิเบิดฤดูกาล
สาวแพ้วบอกว่านั่นได้ร้อยเท่าไหร่ 120 บ่
ปาด 120 โลนะ
เออ
โลละ 14 บาท คิดเอาแล้วพี่น้อง <laughs> สองคนผัวเมียหาได้มื้อละจักบาท เฮาเฒ่าแล้ว เฮาก็บ่ต้องเอาหลายปานนั้นดอกเฒ่าเอ้ย <laughs> เฒ่าแล้วก็เอาพอประมาณ
มื้อละ 100 กว่านี่เนาะ พอดี
เพิ่นว่ามันทีเดียวหลังหักเลยเพิ่นว่า ก็สิเลี้ยงแบบดีจักหน่อย เพราะว่าอีกจักสองหม้อกว่าก็คงสิเบิด ว่าหน่อไม้พี่น้อง มีแต่หน่องามๆ ยังบ่ทันได้ซิ่งเลยตอนนี้ หน่อไม้โรงงานราคาดีปานนี้ จักสิได้ซิ่งฝากพี่ฝากน้องบ่บุนี่ <laughs> โรงงานรับตลอด พี่น้อง บ้านยายวาดก็สิขายให้โรงงานนะจ๊ะ โรงงานอยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะ ก็สิเอาไปขายให้โรงงาน โรงงานเพิ่นก็ซื้อตลอดพุ้นละ จนหน่อไม้เบิดหน่อไม้วายพุ้นละ เพิ่นจั่งสิเซา เอา วิธีคุมมันพี่น้อง คุมผ้า ผ้านี่โป่งขึ้นมา เฮาก็เอาออกได้ พอฮ้อนระอุขึ้นมาเนาะ น้ำรวดจักหน่อย
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้อง
<laughs> สู้เท่าสู้ เพื่อเงิน เพื่อเงิน มีอีกบ่โดนดอก บ่พอปีดอก <laughs> อีกหน่อยๆ เดือนก็เบิดแล้ว
เดือนหน้าเนี่ยเครื่องเดือนก็เบิดแล้ว
ถ้าฝนบ่ตกเนาะ
แม่น
ถ้าฝนตกดีก็คงสิไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นโคกขึ้นเขาเนาะจ้ะเนาะ ไปเอาหน่อไม้พี่น้อง <laughs> เห็นหมู่เพิ่นพากันไปเอาหน่อไม้ก็ได้หลายเนาะ ช่วงนี้ฝนตกก็หน่อไม้ก็เริ่มออกเนาะจ้ะ อยู่เทิงเขา มื้อนี้เฮาก็เลยพักโคกเห็ดไว้ก่อน ไปเอาหน่อไม้เนาะจ้ะ มื้อนี้ ก็ตามที่เห็นเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิได้ลงมือปอกกัน เบิ่งหน่อไม้แต่ละหน่อพี่น้อง บ่ให้อ่อนซ้อนจั่งใดบ่ อันนี้เป็นหน่อไม้ฮวกเนาะจ้ะ ปกติมันก็สิบ่ใหญ่ มันก็สิบ่ใหญ่ปานนี้หั้นนะ มันก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้ หน่อมันน่ะ จังซี่นะจ๊ะเนี่ย อันนี้อิหยังปะซ้ำสองหน่อรถหน่อเดียว จ้ะมันออกมาเองก็เลยหน่อใหญ่พี่น้อง ก็เลยอดบ่ได้แล้วจ้ะตาสะอ่อนมัน ก็เลยไปเอาหน่อไม้กันเนาะมื้อนี้เนาะ บัดนี้เขาก็สิปอก เพราะว่าเขตเพิ่นก็ต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง อยู่แถวบ้านยายวาดนี่ก็ ทุกหลังคาจ้ะช่วงนี้ พักโคกเห็ดกัน เอาหน่อไม้อย่างเดียวจ้ะช่วงเนี้ย ทุกหลังคาเฮือนน่ะพี่น้องควนกุ๊บ <laughs> ต้มหน่อไม้ ปอกจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เอานี่ก็แปลกแล้วแหละ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้โถหยังเพิ่นก็เอา บ่ขาดมื้อละ100 200อะ เป็นรายได้ที่ดีอีหลีล่ะ อยู่ในช่วงนี้เนาะจ้ะเศรษฐกิจ หน้านี้ก็สิเป็นหน่อไม้ พอแต่เบิดหน่อไม้ก็สิเป็น เกี่ยวข้าวตัดอ้อยจั่งซี้ล่ะจ้ะอยู่ทางบ้านบ่ได้อยู่ได้เซาดอกพี่น้อง หาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ หากินบ่ได้หาเก็บดอก <laughs> บ่ได้ว่างงานดอกจ้ะมันบ่ได้ไปกรุงเทพก็ได้อยู่แถวนี้เนาะ แต่ว่าถ้าขยันเด้อล่ะ ถ้าบ่ขยันก็นอน จนตาเปียกคือว่าล่ะ ความขี้คร้านเฮ็ดให้คนสำบายติเพิ่นว่า <laughs> อันนี้เราก็สิเกียนมาแต่เทิงเขาพอดีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเราก็ตัดโกกแล้วก็ตัดปลายให้มันพอดีเพราะว่า มันก็ ประหยัดกำลังหาบ ประหยัดกำลังหาบลงมาอีกเทื่อนึง เราก็สิบ่ได้ถิ่มหลาย ก็สิเหลาก่อนพี่น้อง จักหน่อยก็ยังสิเอาหน่อไม้ซิ่ง ว้าตาละนอพี่น้องเอ้ย ยายวาดละอ่อนซ้อนหลาย แต่บ่มีแห้งหาบ กำลังตกพี่น้องเอ้ยปีเนี่ย ตะกี้ไว้บ่ได้ย้านแล้ว ถ้อยสามหาบก็กล้าถ้อยอยู่ แต่ว่ามื้อนี้อะ หาบเดียวบ่เต็มเด้พี่น้อง เมื่อยเกือบตายข่อย <laughs> โอ้ จั่งใดจังเมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้องเอ้ย สั่นดดๆๆเลย เกือบลงมาบ่ฮอด อันนี้เป็นหน่อสั้น จะคันจะคายจะฮ้อน ป่ะ อ่อนดีหลาย เกาตามันออกพี่น้อง เกาตาที่มัน อันนี้ให้มันเรียบ ที่สามจ้า ออกอีกแล้ว ฟดพุ่นน่ะพี่น้อง ลวงลวงลวงอยู่ ไปทางพี้บ่เฮา บ่ควร ว่ะ โอ้ย ฟดดีเป็นไห้ สู้เท่า สู้ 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 สู้กับฮ้อน สู้หนักแล้วบ่แล้ว มาสู้ฮ้อนอีก เอ้า บ่ได้เอาไม้จกหม่องนี้ลงเนาะ เอาโยกไปทางพุ้นพี่น้อง กดหม่องนี้ลงให้มันหม นี่ก็ใส่ได้แล้วเนี่ย หัวเหลืองแล้ว
แม่น ออกได้เบิดละ
ออกได้เบิดแล้ว หัวมันเหลืองเบิดแล้ว เป็นไง <laughs> ควันเข้าตา โอ้ย บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ลมกลับไปกลับมาเนาะ รบกวน แสบตา เก็บออกก็เก็บเรื่องบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเก็บเอาหน่อไม้ออกถังนี่ก็ได้ ปวดเอวสั่นทั้งแสบตาทั้งปวดเอว แม่นวิ่งส่วนออกบ่ วิ่งก็หนักแล้ว ใส่ เอาออกแล้วก็เอาใส่จั่งซี้แหล้ว ว้าหน่อไม้เย้ย
มันนั่นทำไมมันน้อยใหญ่ดี
ว้าควันไฟ ว้าหน่อไม้มีแต่หน่อโคโลเคเล ปอกจ้าพี่น้องปอกปอกบัดเนี่ย
มันคมหลาย
กินเลิกเด้อ
กินเลย
นี่คือ เขาปอกแล้วจ้ะนะ ปอกใกล้ ได้ถุงนึงแล้วบ่ได้ถุงนึง ได้ถุงยามนึงแล้ว ปอกแล้วเนาะอันนี้ยังเหลือ เบิ่งเฮาสิแล้วจักโมงเนาะมื้อนี้ หลายเจ้าเป็นโรงงานหน่อไม้ละบ้าน แถวเนี่ยพี่น้อง ในช่วงตอนที่หน่อไม้ออก
นี่เหรอใส่รถไป มันเต็มถุงยังสี่เลยเต็ม
แล้วจังใส่พ่วงไป
เขตมาเขตไป ขายให้
บ่ไปไกล
ย่านใส่เงินเบิกก้อนคำคำถ้าไปพ่อหมูซะ
นี่หน่อไม้เฮาปอกแล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่
ตักเอา
ได้
สี่ยาม
สี่ยามบ่เต็ม
บ่เต็มดี
สิได้จักโล
เนาะ
ได้จักโลก็เอา
แต่เดี๋ยวสิเดเอาตัวพี่น้อง
เอา บ่เอาสิให้ไผ